เปิดเบาะแสชี้ชัด อั้ม พัชราภา ไฮโซพกมีปัญหาจริง หลังสงสัยเลิกกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวในวงการบันเทิงที่หลายคนนั้นกำลังจับตามองอย่างมากเลยล่ะค่ะในช่วงนี้สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยอย่าง อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อและแฟนหนุ่มไฮโซพก ประธานวงพรประภา เพราะเหมือนมีกลิ่นว่าทั้งคู่นั้นกำลังมีปัญหากันจากความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของทั้งสองคน ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตนั้นก็ตามสืบเสาะหาข้อเท็จจริงกันยกใหญ่เลยว่าเรื่องนี้มีมูลมากน้อยแค่ไหน โดยเริ่มต้นที่อั้มพกนั้นไม่มีภาพฉลองปีใหม่ร่วมกันเหมือนทุกปี โดยอั้มนั้นไปร่วมฉลองปีใหม่กับเอ ศุภชัย และเพื่อนๆโดยมีคลิปที่เอ ศุภชัยนั้นโพสต์ลงใน อินสตาแกรม รัวๆช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมทั้งยังบอกด้วยว่าเป็นปีแรกที่ได้อยู่กันในรอบหลายๆปี รักเธอนะคะ อั้ม พัชราภา ส่วนด้านพกก็เฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัว กลายเป็นเขาดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อั้มพกต่างคนต่างอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคลิปมากมายที่เอ ศุภชัยนั้นลงในโซเชียลล้วนส่อไปในทางที่ทำให้หลายคนนั้นคิดว่าอั้มพกนั้นเลิกกันแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปจังหวะที่อั้มลงจากรถและพูดว่าเพื่อนต้องแอบเมาฉันแน่ๆ ฉันต้องแอบมาดูจะบอกว่าอะไรรู้ปะ ทุกคนนั้นต้องเมาอยู่เพราะเรื่องฉันมันใหญ่มาก ฉันรู้ว่าทุกคนต้องเมาถึงฉัน ฉันก็เลยแบบเอ๊ะ จะนอนหลับอะกลัวพักผ่อนไม่เต็มที่ ฉันเพิ่งอาบน้ำและรีบพุ่งมาเลย ฉันต้องมาสังหรณ์ว่าเพื่อนต้องเมาเรื่องฉันแน่ ตากระตุกฉันต้องมา โดยอั้มนั้นก็ได้โพสต์และแคปชั่นถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อเรารู้ว่าเพื่อนกำลังทอดปลานิลเรา เราต้องรีบไปหา ซึ่งเพื่อนก็คอมเมนต์แซวว่าหลังผู้รุนหรือยัง อั้มนั้นก็เข้าไปตอบว่ากะว่าจะขึ้นไปนอนดูซีรีส์และแต่ตามันกระตุกคิดว่าเพื่อนต้องเมาอยู่แน่ๆ และยิ่งเป็นการตอกย้ำเรื่องที่หลายคนนั้นสงสัยว่าเลิกกันหรือเปล่าก็คือคลิปร้องเพลงวาดไว้โดยอั้มและเอนั้นก็ได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันกับท่อนที่ร้องว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้โดยอั้มนั้นได้พูดกับตัวเองหลังจบท่อนนี้ว่าพี่กระเทยบอกแล้วก็บอกแล้วสอนไม่จำ แต่เบาะแสสำคัญที่พอจะชี้ชัดอย่างชัดเจนเลยว่าทั้งคู่นั้นมีปัญหากันจริงๆก็น่าจะเป็นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พกนั้นไปร่วมงานแต่งของแพทริเซียกู๊ดและได้มีการลงรูปแสดงความยินดีโดยแพทริเซียนั้นก็เข้ามาขอบคุณพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นระบุข้อความเอาไว้ว่า Hope you recover ซึ่งคำนี้แปลได้หลายความหมายหากคนไม่สบายอยู่ก็แปลว่าขอให้หายป่วยไวๆ แต่ในเมื่อพกไม่ได้ป่วยอะไร ประโยคนี้น่าจะหมายถึงอย่างอื่นมากกว่า เช่น ขอให้ฟื้นตัวจากความผิดหวังไวๆ เป็นต้น หรืออาจจะหมายถึงขอให้กลับไปคืนดีกันก็เป็นได้เช่นเดียวกัน และยิ่งดูมีกลิ่นไม่น่าจะใช่เรื่องเล็กๆแล้วเข้าไปอีก เพราะว่าเพจ เฟซบุ๊ก ของอั้มพัชราภาไชยเชื้อแฟนคลับนั้นก็ได้โพสต์กรณีดังกล่าวเช่นเดียวกันว่า หลายคนถามเข้ามาถึงข่าวนี้ว่าเป็นยังไงกันแน่ หลังไม่เห็นคุณพกในคืนคริสต์มาสและคืนเขาดาวน์ที่ผ่านมาเหมือนทุกปี และล่าสุดเมื่อวานนี้พี่เอนั้นก็ร้องเพลงแซวอยู่ให้ได้ถ้าเขาไม่อยู่ เอาเป็นว่าไว้รอฟังจากปากแม่อั้มในอีเวนต์เร็วๆนี้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ